มาค่ะเพื่อน
งามขนาดน้องไอ้ขวยนี่
ๆมาค่ะ
ทำไปน้ำกันครับ สาวเดียวเลยพี่น้องสามตัว ว่าสามกับสองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดขวยมันอยู่ใกล้กันก็นึกว่าเป็นเปียวหรือเปล่า
จ้าค่ะ
นี่บ่แม่นบ่
จ้ะยังเห็นไม่ค่อยค่ะ
ไปตามไป
นี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นเปียวมันบ่ตัวนี้บ่แม่นนะ นะคะเบิ่งซอยกันเนี่ย เป็นเปียวก็จะเป็นบ่เปียว อืมมันอยู่เก่งดีค่ะ
นี่หอนเลยเด้อ
ใช่โอ้เห็นแล้วค่ะผมหัวเพิ่น
เห็นหัวเลย
โอ้โอ้
เปียวอยู่บ่
เอาตัวนี้บ่เป็นเปียวเด้
บอกเอาไปใส่เอาต่อเลยเงา
นี่ค่ะ
ไป
โอ้เป็นเปียวมันนี่ตัวนี้ตัว อันนี้ค่ะตัวนี้
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
พี่น้อง
เจอหรือเปล่า
บ่นะ
ไปใส่
มันโหนบริจอดกันใช่สิเปียวเพื่อนกันค่ะตัวนี้หัน
กัน
เพื่อนอยู่เป็นเพื่อนไอ้ลิต้าค่ะนี่เพื่อนเพื่อนกัน
เอาเชียร์ให้เบิ้งนะเออ
เพื่อนกันค่ะ แม่นอยู่บ่เออแม่นแม่นค่ะแม่นเพื่อนเพื่อนอีลิเพื่อนอีลิหันดิหันดินี่เพื่อนตัวค่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว มันไงพี่น้อง
หันดิค่ะ
มามาเบิ้งนะ
เพื่อนกันค่ะ
เอาไปแล้วอีกตัวนึงเงา
พี่ค่ะ
ตาเดียวมันตื่นพี่น้องมันขุดง่ายนะแบบนี้
พูดพูดค่ะตัวหนึ่ง
พูดเอาซี่แล้วสั่นไป บ่หยุดพี่น้องเบิ้งไปน้ำกันครับ บรรยากาศให้เบิ้ง คุณนะไปแล้วค่อยมาพี่น้อง
มาหาควายซอยควายเนี่ย ควายมันถอยไปเห็นแล้ว
เอาบ่ได้เด้บ่ได้ห้ามพลาดเด้
จักเป็นยังไงใช่ไข่ควายมันก็ได้ ควายก็งามอยู่ไว้กันได้ค่ะไว้ไหมก็
หัวเหี้ยพี่น้อง
ควายเฮียค่ะมันดินมันซุ่มหลายค่ะมันจักไปจังไหนดอก ควายไปเห็นอีหลีด้วยนี่ มันเป็นหรือเปล่า พี่น้อย
ไปอีกตัวหนึ่ง
ดินมันซุ่มแห้งพอ
พูดตัวหนึ่งพี่น้องไป
พี่นะคะอู้ควายนี่งามค่ะ
เอาลุย
ไม่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะไม่เห็นนะคะค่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 ะ
หอมขนาดพี่ หอมขนาดนี้พี่น้องหยา
ค่ะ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 
มาใส่เบิ่งดู
ค่ะ
เบ้ยพี่น้องตัวนี้ ตัวเดียวเกือบอิ่ม
ไปค่ะ